เอาเลยครับสนามนี้มีคุณภาพที่สนามกุดจงอางของเราครับ ประเภทฝีพายจัดจ้าน ดาวเด่นจากเมืองกรุงดาวรุ่งจากภูทร ลงสนามนี้หมดแล้วครับ พี่น้องทั่วทุกสารทิศของภาคอีสานนั้น สนามกุดจงอางนี่มีมนต์ขลัง เข้าเทียบทุนแล้ว
เอาละครับไปประเภทถ้วยขอครับ ใครชนะไปรอชิง ประเภทถ้วยขอ ใครแพ้ถอยกลับมาชิง 3-4 ประเภทถ้วยขอเช่นกัน ร่องน้ำแดง เจ้าพ่อพระยาไพร ร่องน้ำเงิน นครเทวี เอาละครับพร้อมแล้วท่านผู้ชมมองไปจุดปล่อยครับตอนนี้ เรือทั้งคู่เข้าทุ่นเรียบร้อย เอาแล้วครับรอแค่สัญญาณธง แล้วเรือก็ จะออกมา พี่น้องช่วยกันลุ้นครับ
พี่แดง
ครับผม
ผมเห็นอาการผอ.สุริยันตอนนี้นั่งเที่ยงที่ลี่เพราะว่าป้าใหญ่มา
โอ้
จากวันนั้นถึงวันนี้หากไม่มีวันนั้นไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนเพราะนักพากย์พันเข้าเหนียวเหนียวเหนียว
สุดยอดครับ
พี่น้องเอ้ยขันมาเอาซุ้มนี้มาพากเจ้าซุ้มไหนโอ้ยสุดยอด
เที่ยวนี้ แม้จะเป็นประเภทถ้วยขอ แต่ก็ถือว่าก็มีศักดิ์ศรีเช่นกันฮะ แพ้มีผลชนะมีผลเช่นกัน นิ่งแล้ว แต่ก็อย่านิ่งให้เนิ่นนานนักนะครับ
ยายสมาตาดีแท้
โอ้ย ตาพ่อเต็มเต็มนี่ก็สิมาเบิ้งน้ำเขานี่ก็ได้
ว่าแม่นแล้วแย่มไปมันก็เห็นตาเจ้าของจะมาดีคักแท้
ตาต้อมเนาะ เอาละครับลงมาไม่ได้ เพราะว่า ค่อนข้างจะได้เปรียบเสียเปรียบครับกรรมการจุดปล่อยเลยให้ทั้งคู่ถอยก่อน สั่งให้ เจ้าพ่อพระยาไพรถอยสักสองหมักไผ่ ออกมาแล้วจ้า
เอาเลยคู่นี้ก็ออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจใส่กันมาบูแหลกแหลกหลานเลยทีเดียวใส่กันมาจะนี่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายโคกีสูสีหัวพยักหลายท้ายก็จนสลัดเริ่มอัดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียวเอาเลยว่าตอนนี้เรือถูกสำลักคุยกันมาลงตูแล้วพอมารอบคุยสายมาดูซิว่าเรือในที่เป็นธรรมดามีนามว่าเจ้าพ่อพญาไพเดินใส่กับนครเทวีเรือดังเรือดีพี่น้องจากนาตุมสุรินทร์ใส่กันมาจะนี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสักเสียงพลังสนั่นไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีเริ่มบดบีกี่กันมาจะนี่ที่ว่าไม่มีใครยอมกันแล้วนครเทวีเริ่มบี้เริ่มบี้เริ่มบี้กันมาแล้วเจ้าพ่อพญาไพว่ายังไงเริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับตอนนี้โหท่านร้องลีกับใจยิ้มไปจับผัวเป็นคนตอนนี้โขกกินตอนนี้ใส่กันมาแบบจ้าแล้วมาใส่กันมาแต่น้ำแตกกระจายลิ้นแต่ว่าตอนนี้หัวจะไงเจ้าพ่อพญาไพเจอกับนครเทวีโอ้โหเบียดแซงมาตอนนี้โขกกินสิกอดคอกันมาติดอยู่นครเทวีเบียดจี้นครเทวีเบียดจี้พญาไพจับตีโขกกินตอนนี้น้ำนี่ลิงใส่กันมาแต่ แล้วครับท่านผู้ช
ใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าเอาจนขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวว่ายังไงบอกแล้วว่าดูดีๆมีเฮนครเทวีพยายามชิงตัวนิดๆพยายามฉีกตัวออกมานครเทวีพยายามฉีกตัวออกมาเจ้าไหวหรือไม่เจ้าพ่อพญาไพเจ้าพ่อพญาไพกลัวเรือจะลงกลัวเรือจะหล่นเอาแล้วเริ่มเคาะเริ่มเคาะให้เรือสะเดิดสะเดอมาแล้วจ้
ม
เอาเลยครับเสนอยังไงก็ไม่สนใจละพี่น้องเอ้ยมาดูว่าเขาจะเป็นตัวเต็งเขาจะเป็นตัวตึงในสนามไม่มีคุณว่าหวามใส่กันมาที่นี่ที่ว่าหูยใส่กันมาจ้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 านครเทวีพยายามฉีกตัวหนีออกมาแล้วพระพนมไพรพยายามบุบีกีตามมาพยายามไพพยายามบดบีกีตามมาที่นี่ที่ว่าหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวไปไหนไปด้วยหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกแล้วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกเริ่มจะแสงหนีกันออกมาแล้
า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูโอ้โหหัวต่อหัวตาต่อตาต่างคนต่างบินต่างคนต่างเลยว่ายังไงตอนนี้นะขอเทวีเจ้าพ่อพญาไพโอ้โหเบียดกันมาคนจีนดาวขอเทวีจะไรกระจับตีกูอยู่ที่หัวต่อหัวตาต่อตาต่างคนต่างเบียดจังใส่ตัวกูอยู่ที่หรืออะไรสมาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบตอนนี้กูอยู่ที่เหลือโผล่มาใส่มากูอยู่ที่สุดท้ายก็
ว รว
รวด
ดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรกในรอบพักบ่าย เป็นเรือประเภทถ้วยขอ ระหว่าง เจ้าพ่อพญาไพรร่องน้ำแดง พบกับเรือนครเทวีร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเรือนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ